เบิ้งเนาะ อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี พี่น้องสุขุสุขคนครับผม คือเก่าครับพี่น้องครับ พบพบพ่อน้องออมช่องออมสินพาแซ่บครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมา ตำ ตำบักย้อครับผม ไปครับพี่น้องครับไปเอาย้อกันครับนี่ อ๋อ อ๋อ ครับผมหลังจากที่เขาได้ บักย้อมาครับผมเอาไปสับบักย้อกันครับ ครับผมหลังจากที่ เขาได้หมกย้อมาครับผมหรือว่าลูกย้อครับผม หลังบ่อนะครับต้นย้อครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็มาสับครับผม สับแบบนี้ครับ สับแบบนี้แล้วกัน แบบนี้นะครับพี่น้องครับ มีด ขูดขูดแบบนี้นะครับ มีดเท่ากับพี่โต้ป๊อกครับผม เข้าดีครับ ครับผมหลังจากที่ สับเสร็จเรียบร้อยครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม สับกับประมาณนี้ครับ หลังจากที่พ่อน้องออมไปเก็บเกลือขึ้นมาครับผม หน่วยงามครับผม เอาที่มาพาเอา ไหนมันออกครับ เขาจะเอามาใส่ตำย้อครับผม เดี๋ยวพ่อน้องออมไปพาเกลือกันครับ นี่ครับผม เครื่องตำย้อเขากับมีอย่างมากมายครับ ย้อครับผม เกลือคืนพริกกระเทียมครับผมแค่นี้ครับผมไปพี่น้องครับตำย้อกันครับผม นะครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ กระเทียมครับผม ชูรสครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผมใส่หลายแซ่บหลายครับถ้าบ่ใส่บ่แซ่บเลยครับพี่น้องครับ ตำครับผม บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย เข้ากันครับ ตำย้อยใช่ไหมมาเนี่ยนะ ตำพริกให้ละเอียดเลยครับ จะประมาณนี้ครับผม ใส่ปลาร้าลงไปครับ ปลาหน่อยนึง น้ำตาลครับผม เครื่องซ่อนครับ ประมาณนี้ครับ เพิ่มสีสันครับผม ใส่พริกผงลงไปครับ ประมาณนี้ครับเอา มะเขือ ลูกยอ เขือคืนลงไปนะครับ เขือครับผม ยอครับ ที่เด็ดคือตัวนี้ครับผมเขือคืนครับลงไปเลยครับผม ตามเลยครับ เดี๋ยวน้ำขามเปลือกน้ำมะขามเปียกเขาใช้ที่หลังครับผม ครับผมใช้น้ำขามลงไปครับผม ตำย้อนี่ใส่บักนาวก็บ่ได้ใส่ส้มหยังก็บ่คือส้มมะขามครับผมเราต้องใส่ส้มมะขามลงไปครับผมนี่ครับ ตามให้เข้ากันครับพี่น้องครับ ชี้ไปเรื่อยครับ เด็ดไปเลยพี่น้องเลย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คือเก้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผม มาครับพี่น้องมาครับ วันนี้ พอระหว่างพาพี่น้องมา ตำบักยอใส่เขือขึ้นครับผมได้เขือม่วงนะครับ มาแซมกันพอน้ำออมออมน้องออมครับผม โอ้ยเว่าผิดเว่าถือพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อออมคือเก่าแล้วครับ มากับกดไลค์ครับผมถือใจกดแชร์ครับ มาครับพี่น้องครับ แซ่บๆครับผมคำแรกครับ โอ้แดงตรง บรรยากาศฝนตกครับผม มาครับคำแรกครับผม อืม อืม แบบบุญยมครับเกษตรอ่อน เจี๊ยบ อืม ผ่านครับผม ทำหมึกย้อนเนี่ย ยาระบายชนิดนึงครับผม อืม อืม แบบยมครับ อืม ถือฝนครับ ฟันดีขนาด เบิ้งเนาะ อืม อืม เดี๋ยวขึ้นพี่น้อง อืม ผู้ใจน้อยได้ให้ครับผม สูตรนี้ ลองมือครับ ผู้ใจน้อยได้ให้เนี่ย คำนี้เป็นไงเนี่ย ว่า ยานั้นเบิดก้อนครับผม อืม ใบยมเนี่ยมันดีครับ เข้ากัน อืม เมนูนี้ต้องลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดกินเบิ่งนะครับ แซ่บ มะเขือขึ้นเนี่ยต้องล้างออกให้ดีนะพี่น้อง พาเครื่องเราล้างออกให้ดีครับ ไงมันอยากคั้นแน่ครับ ใส่บักขามเท่านั้นครับผม ตำย้อยเข้ากัน หากล้วยไว้ได้พี่น้อง ย่างหากล้วยบ่มี หรือไปได้ใส่ครับ อืมแซ่บ เข้ากันกับใบมะยม ไม่มีบรรยากาศฝนตกครับพี่น้องเอ้ย เข้าหน้าฝนแล้ว ดังบอก็ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ เป็นกำลังใจพ่อน้องออม มาครับพี่น้องมา อืม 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 เคี่ยวเพลินนี่พี่น้อง แซ่บครับผมเมนูนี่ถือว่าไม่ใช่ครับ เอาครับผมพอออมซิมเบิ่งแล้วก็ว่ามันแซ่บครับผมเมนูนี้ใช้ได้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์มากกดไลค์ครับผมถือใจกดแชร์พรออมนะครับสุดท้ายนี้พรออมขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ครับผมขอขอบคุณสวัสดีครับ ผู้ใจน้อยได้ให้ครับผม